สวัสดีครับ ผมวินเมธวินนะครับ วันนี้นะครับทีมงาน Free Fire นะครับ มาท้าให้ผมดูเรื่อง Silent Phobia นะครับ นะผม มีผม มันมีผมออกมา โอ้ย โอ้โห ถ้าเมื่อกี้ปิดจอนั่นไง โอ้ยมันต้องมาแล้วครับทุกคน ทุกคนครับ ครับ นั่นไง ผมรู้ทันคุณครับ โอ้ย
เราไม่ได้ตั้งใจจริงๆเราไม่ได้ตั้งใจ